นายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดลพบุรี โดยเร่งให้แต่ละหน่วยราชการสรุปตัวเลขความเสียหายเพื่อจ่ายเงินชดเชยให้แก่ประชาชนค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยนายกรัฐมนตรีและคณะต้องเปลี่ยนมาขึ้นรถของทหารทันทีที่มาถึงพื้นที่เนื่องจากปริมาณน้ำท่วมสูงรถเล็กไม่สามารถวิ่งผ่านได้จากนั้นได้ลงเรือไปยังพื้นที่ประสบภัยที่วัดเทพอำไพบ้านบางอิฐตำบลบางงามและตำบลบ้านชีในอำเภอบ้านหมี่ ซึ่งในพื้นที่มีน้ำท่วมสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรและบ้านเรือนประชาชนส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียวไม่สามารถพักอาศัยได้จึงต้องขนย้ายสิ่งของมาอาศัยอยู่บนถนน นายฉัตรชัยพรหมเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้รายงานสถานการณ์น้ำท่วมว่าขณะนี้ได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว สิบเอ็ด อำเภอ มี สาม อำเภอที่ประสบภัยอย่างหนักคืออำเภอเมือง อำเภอท่าวุ้ง และอำเภอบ้านหมี่ พื้นที่การเกษตรเสียหาย หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่ ขณะที่น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณสูงถึง หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนปริมาณน้ำในอำเภอบ้านหมี่และท่าวุ้งรวมกันมีปริมาณเท่ากับครึ่งหนึ่งของเขื่อนคาดว่าอีก สิบห้า วันน้ำจะมีปริมาณเท่ากับน้ำในเขื่อนและเชื่อว่าน้ำจะท่วมขัง หนึ่งถึงสอง เดือน ด้านนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สั่งการให้รัฐมนตรีทุกกระทรวงและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสสลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยในส่วนของจังหวัดลพบุรีจะจัดหาบ้านพักชั่วคราวรวมถึงการดูแลสุขสุขภาพอนามัยอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคและในวันพรุ่งนี้จะให้กระทรวงมหาดไทยนำเรือมามอบให้จำนวน ห้าร้อย ลำ ส่วนทรัพย์สินและบ้านเรือนที่เสียหายจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสรุปตัวเลขเพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาและอนุมัติความช่วยเหลือจึงขอให้ประชาชนอดทนจากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจนางเบ้าสมงามและนางนาสมงามสองแม่ลูกที่ถูกบ้านน้ำท่วมและถูกไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังในคราวเดียวกันที่หมู่บ้านไผ่เจริญตำบลบางงาอำเภอท่าวุ้ง โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดูแลและจะมอบเงินชดเชยจำนวน สองแสนสี่หมื่น บาท
ขอเล่าเท้าความก่อนนะคะคือปกติเนี่ยเวลาเกิดอุทกภัยเราถึงจะสามารถตามระเบียบเนี่ยเวลาเกิดอุทกภัยเราถึงจะสามารถที่จะประกาศเป็นเขตภัยพิบัติซึ่งปัญหาวันนี้เนี่ยถ้าเราดูจากพยากรณ์อากาศเราก็จะทราบว่าจังหวัดไหนบ้างที่จะเกิดภัยพิบัติแต่ว่าเราไม่สามารถจะทำอะไรได้เนื่องจากการติดระเบียบก็เลยได้หารือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีว่าจ กับปัญหาอย่างเช่นตัวอย่างยกจังหวัดลบจังหวัดลพบุรีนั้นเจ็ดอำเภอได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติแล้วแต่ท่านก็เล็งเห็นว่าในส่วนของอำเภอเมืองก็ไม่สามารถประกาศเป็นเขตภัยพิบัติได้เนื่องจากติดข้อระเบียบอันนี้เราก็จะนำปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปเสนอในในคณะรัฐมนตรีโดยที่ให้ถามความเห็นในส่วนของสำนักงบประมาณกับกระทรวงการคลังในการที่จะดูแลเรื่องระเบียบเหล่านี้ว่าจะทำให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติการอย่างไรเพื่อไม่ให้ระเบียบนั้นเป็นอุปสรรคในการที่จะแก้ไขปัญหาพี่น้อง
ทั้งนี้รัฐบาลได้นำคาราวานสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีพไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้ยังมีสิ่งของจากประชาชนที่เดินทางมาร่วมให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วย โดยเฉพาะคาราวานช่วยน้ำท่วมของกลุ่มคนเสื้อแดงสมุทรปราการ